มุราซากิ Brightening Body Oil คอลเลคชันใหม่จากแบรนด์เน box set น่ารักสุดๆ
ทำมาใน box
ตะมุตะมิมาก ขนาด หกสิบมิลลิลิตร
คอลเลก
ชันเนี้ยชูโรงด้วยน้ำมันมุราซากิ และน้ำมัน sea buckthorn ช่วยให้ผิวแข็งแรง
ที่จะ
ลดการระคายเคือง และทนแดดได้ดีมากใครที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้เลยกลิ่นสี่สไตล์ในกล่องนี้มาดูกลิ่นแรกกัน Lucky ให้ความรู้สึกหรูหราเป็นสาวที่ทันสมัย
ขึ้น สี่ กลิ่น
กลิ่นเนี้ยมีความหอมพุ่ง มีความเป็นพีชกุหลาบ รวมตัวกันแล้วลงตัวสุดๆ Sexy Secret ให้ความรู้สึกละมุน สะอาดอ่อนหวานเซ็กซี่รองว่าทาไปไหนอ่ะใครก็ต้องเหลียวหลังมองหน่อยแม้จะเดินคือกลิ่นนี้เลยจ้า
รับ หลบ
กลิ่นต่อมาเป็นกลิ่น Lover กลิ่นเนี้ยหอมยั่วๆแต่มีคลาสหอมหวานน่าดึงดูดกับเพศตรงข้ามสุดๆ ใครจะไปออกเดทแนะนำกลิ่นนี้เลย ขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำหอมตกผู้สุดๆ กลิ่น Blooming ให้ความรู้สึกกลับไปเป็นสาวน้อยอีกครั้งกลิ่นแห่งความน่ารักสดใส
เป็น
มีความเป็น powdery แป้ง fruity ดอกไม้ น่ารักไม่ไหวสี่สไตล์
สี่กลิ่น
มีให้เลือกแล้ววันนี้ แถมทางแบรนด์ยังใจดี จัด flash sale ให้ด้วยนะ
ปักพิกัด
ไว้ให้ที่ตะกร้านะจ๊ะ